ตอนนี้ เรามุ่งหน้าไปทางบางปะอินนะครับ ทางพิเศษ อุดรรัถยาครับนี่เราอยู่บนทางพิเศษอุดรรัถยานะครับ มุ่งหน้าตรงไปถนนศรีสวาสมานนะฮะแล้วก็ธรรมศาสตร์บางปะอินนะ ธรรมศาสตร์นี่ศูนย์รังสิตนะครับเออไปทางรังสิตรังสิต ก็วงเล็บนะครับถนนศรีสมานก็สมานก็ติวาดลดอนเมืองครับ <laughs> ออกซ้ายมือตรงนี้ครับ อยู่บนทางด่วนอะไรก็ดูดีไปหมดครับรถก็ไม่หนาแน่นไม่คับคั่งไม่รถติด แค่จ่ายทางด่วนก็จบ <laughs> เติมน้ำมันให้เต็มแล้วกัน จะดมดี คัดจมูก จับถุงตาแล้วมาถึงยี่ กินกึกกักกึกกักเลยครับ <laughs> ว้าว บี เอ็ม รถในขวัญเลยครับอยากได้ สามล้านขึ้นนะครับ บี เอ็ม สีเปี่ยมสุขรีสอร์ทโอ้โหชื่อจะยาวเลยสีเปี่ยมสุข ถ้าเอาสีออกเป็นเปี่ยมสุขนะน่าจะสั้นไปหน่อย สีเปี่ยมสุข ก็ยังดีครับ ดอกอะไรสวย
ดอกหางนกยูง
อยู่บนทางด่วน อุดรรัถยาครับ ทางด่วนสายบางปะอิน ปากเกร็ดครับ โอ้ดูน้ำประปาเนี่ยเขาใช้น้ำเนี่ยเขาดึงมายังไงอ่ะ ดึงน้ำมาอย่างไร ดู
ดึงจากแม่น้ำเจ้าพระยาไปแล้วก็มาใหม่
แล้วเอามากรองอีกที ปากเกร็ด คนกรุงเทพทั้งกินทั้งอาบ